ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 8 เมษายน 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ใกล้ถึงบทอวสาน ปากกล้าขาสั่น คดียุบพรรคก้าวไกลคงใช้เวลาไม่นานนัก เพราะแทบไม่ต้องไต่สวนเพิ่มเติม รวมทั้งคำวินิจฉัยเซาะกล่อนบ่อนทำลาย ในคดีพรรคก้าวไกลและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แก้หรือยกเลิกม.112 ก็มีความชัดเจนเพียงพอแล้ว แต่หลังจากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง ไปเมื่อวันที่ 3 เมษายน ศาลให้เวลาพรรคก้าวไกล 15 วัน ในการส่งคำชี้แจง แกนนำพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นชัยธวัฒน์ตุลาธน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ พยายามจะถ่วงเวลาขอขยายการยื่นเอกสารออกไป อ้างว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ฟังซุ้มเสียงแล้ว พรรคก้าวไกลต้องการให้คดีนี้รุงรังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามหาข้อโต้แย้ง อ้างผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติม เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนเพิ่มเติมด้วยเหตุผลมีข้อเท็จจริงเพิ่ม ก็ว่ากันไปตามกระบวนการครับ แต่ ปัญหามันอยู่ที่คำพูดของชัยธวัฒน์ตุลาธน ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ไม่มีบทบัญญัติใดหรือมาตราใดให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมือง แต่อำนาจในการยุบไปปรากฏอยู่ในพรบพรรคการเมือง ซึ่งเป็นกฎหมายลำดับรองและต่ำกว่า ดังนั้นเรายิ่งเห็นว่ารัฐธรรมนูญให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญแค่สั่งให้ยุติการกระทำ ที่ศาลเห็นว่าเป็นการล้มล้างการปกครองแค่นั้น ดังนั้นจุดมุ่งหมายและลำดับศักดิ์ของกฎหมายก็ไม่เท่ากัน แต่โทษที่กำหนดในกฎหมายต่ำกว่ากลับร้ายแรงกว่า ต้องเป็นกรณีจำเพาะมากเท่านั้นจึงจะลงโทษร้ายแรงขนาดนี้ต้องได้สัดส่วน ไม่ทราบว่าพรรคก้าวไกลจะเอาประเด็นนี้ไปสู้ในศาลหรือเปล่า จริงตามที่ชัยธวัฒน์ตุลาธนพูดครับ จริงตามที่ชัยธวัฒน์ตุลาธนพูดครับ มาตรา 49 บัญญัติว่า บุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ ผู้ใดทราบว่า มีการกระทำตามวรรคหนึ่งย่อมมีสิทธิร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้ ในกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอ หรือไม่ดำเนินการภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอ ผู้ร้องขอจะยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ ไม่น่าเชื่อว่าคนระดับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร แถมยังเป็นทนายความ จะอ่านกฎหมายไม่แตก หนำซ้ำยังมาอ้างต่อสาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง รัฐธรรมนูญมาตรานี้ระบุถึงบุคคลไม่ใช่พรรคการเมือง ยังอยู่ในหมวด 3 ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ไม่ใช่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองแต่อย่างใด ขณะที่พรรคการเมืองถูกแยกย่อยไปในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง แน่นอนครับ กฎหมายมีลำดับชั้น แต่เรื่องบทลงโทษหนักเบากว่ากฎหมายลูกเป็นความคิดที่ไร้สาระ เป็นตรรกะนรก หากจะให้รัฐธรรมนูญเป็นอย่างที่ชัยธวัฒน์ตุลาธนต้องการ ก็คงต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความยาวพอๆหรือมากกว่าประมวลกฎหมายอาญาและประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์รวมกัน เพราะต้องกำหนดโทษรุงรังไปหมด ไม่ให้บทลงโทษไปอยู่ในกฎหมายลูก รัฐธรรมนูญมาตรา 210 กำหนดหน้าที่และอำนาจศาลรัฐธรรมนูญดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 พิจารณาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมาย วงเล็บ 2 พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา รัฐสภา คณะรัฐมนตรีหรือองค์กรอิสระ วงเล็บ 3 หน้าที่และอำนาจอื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ นี่คือกรอบกว้างๆ ย้อนกลับไปดูคำร้องที่กกต.ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญกันอีกครั้ง เป็นคำร้องที่นายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. 2560 มาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ซึ่งข้อเท็จจริงตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง เพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งของบุคคล ผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้อง และห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้ง คำร้องก็ชัดเจนว่าร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง และศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องไว้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 3 คดีเกี่ยวกับการร้องขอให้เลิกการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทนายใหญ่อย่างชัยธวัฒน์เข้าใจหรือเปล่าว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญคืออะไร เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เด็กนักเรียนน่าจะค้นหาเพื่อเอาไปทำการบ้านกันบ่อยๆ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ คือกฎหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญ ที่ทำหน้าที่อธิบายขยายความและกำหนดรายละเอียดสาระสำคัญของเรื่องต่างๆในรัฐธรรมนูญ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้มีความสมบูรณ์ครบถ้วนและชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าชัยธวัฒน์บอกว่าไม่รู้เสียสุนัขเลยนะครับ แล้วอย่าสะเอะเอาประเด็นนี้ไปสู้คดียุบพรรคเด็ดขาด คิดถึงหน้าด้อมส้มบ้าง ไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ตรงไหน นึกไม่ออกเลยว่าจะมีอะไรมาหักล้างคำวินิจฉัยเซาะกร่อนบ่อนทำลายได้บ้าง ฉะนั้นเตรียมไว้เลยมีแค่สองทางเลือก หาพรรคใหม่มาสวม หรือแยกย้ายไปพรรคอื่น เพราะก้าวไกลจะเป็นเพียงพรรคในอดีตที่ถูกยุบจากพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครอง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty